안녕하세요นะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีอย่างหาที่สุดไม่ได้แล้วนะครับผมที่ลุงนั้นจะมาสุ่มหาตัวละครประจำเดือนมีนาคมในวันที่ 1 มีนาคมนี้นะครับผมสาเหตุที่ทำในตอนนี้เพราะว่าตอนคลิปรีวิวนะครับผมลุงได้พูดว่า Early Bird ของน้องอ่ะมันจะหมดในวันที่ 3 มีนาใช่ไหมแต่ลุงดูผิดนะครับผมลุงสับสนนิดหน่อย มันเป็นเลข 3 ก็จริงนะครับผมแต่ว่ามันเป็นเลข 3 ข้างหน้า แล้วมันเป็นเลข1เนาะก็คือวันที่ 1 เดือน 3 ก็คือวันนี้ตอนเที่ยงคืนบ้านเขาคือ4ทุ่มบ้านเรานะครับผมก็ต้องรีบตาลีตาเหลือกมาทำวันนี้เลย เพราะว่าลุงอ่ะอยากได้น้องตัววิกตอรี่อยู่แล้วเหรอไม่ลุงเห็นว่าน้องอ่ะวิกเก่งนะครับผมเก่งกว่าตัววิกทุกตัวที่ผ่านมา ซึ่งทุกตัวที่ผ่านมาไม่ได้เป็นตัววิกนะครับผมตัวนี้เป็นตัวแรกที่เป็นตัววิกเนาะก็เลยอ่ะหาก็ได้นะครับผมเพราะว่าน้องน่ารักด้วยแล้วก็ costume นะครับผมหา1แถม1ด้วยก็ยิ่งดีเข้าไปอีก ถ้าแปลถูกนะถ้าแปลผิดก็นั่นแหละ <laughs> แต่คงแถมแหละแถมเดี๋ยวตัวนึงเป็นเล่นเป็นสายลงตัวนึงเล่นเป็นสายวิกนะครับผมโอเคไม่มีอะไรมากนะครับผมของดองก็มีไหม มีนะของดองแต่คิดว่า ไม่เปิดดีกว่า <laughs> เพราะว่ามันจะดูดการ์ด S อื่นเข้ามาด้วยลุงก็เปิดหาเพชรเพียวๆเลยก็แล้วกันเนาะโอเค ไปเปิดหาเพชรเพียวๆกันเลยนะครับผม <laughs> ของดองไม่สนแล้ว ดึกซะขนาดนี้นะครับไป เริ่มแพ็คแรกที่500เพชรเพราะว่ามันลดครึ่งราคาแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมออกมาเยอะใช้ได้ ลุงลืมซื้อว่ะซื้อใบแรกนะครับผมเลเวล10จบ ยังไงต่ออย่างนี้ <laughs> ไม่ได้ทำนานตื่นเต้น โป๊ะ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 โอเค ก็ไม่ได้แย่นะครับผมเพราะว่า10ใบ เจอประมาณ 4-6 ใบโอเค แล้วเราก็จะมาลุ้นกันอีกทีนะครับผมตอนที่ โอ้ ดีดีอันนี้ดี เรามาลุ้นกันอีกทีว่ามันจะอัพติด Excellent หรือเปล่ามันเยอะไปปะเนี่ย เยอะไปปะ เราลองมาอัพกันดูนะครับผมว่าจะติด Excellent ไหม ถ้าติด Excellent นะมันจะใช้น้อยกว่า34ใบนะครับผม ก็คือใช้แค่24ใบก็เต็มแล้วหรออย่าลืมนะครับผมว่าใบแรกมันเป็นเลเวล10อ่ะใบต่อไปเนี่ยหนังชีวิตแล้วเพราะว่ามันเป็นเลเวล1ไปสุ่มกันต่อนะครับผม จึ๊บจึ๊บจึ๊บหมดไปเท่าไหร่ 10,000 แล้วปะ เยอะเนาะ ตัวละครเนี่ยไม่กลัวหรอก หมดน้อยแล้วตัวละครเนี่ยที่กลัวนุ่น costume นุ่น น่าจะเยอะใช้ได้ เยอะแบบชุ่มฉ่ำเปิดไปเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่ายังไงซะ การอัพติด Excellent อ่ะ1ใบอ่ะมันใช้ประมาณ30บวกบวกใบแล้วล่ะ เต็มไม่น่าเชื่อนะครับผม ว่าลุงลบการ์ดไป300กว่าใบ มันก็ยังจะเต็ม จะบ้าเอ้ย เต็มอะไรอ่ะ อุ้ยเต็มการ์ดนี่ลุงลบให้การ์ดตัวละครลุงไม่ได้ลบการ์ดอีเวนต์ว่ะ เฮ้ยลุงพลาดแล้วครับผมอุตส่าห์เตรียมตัวทำคลิป แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็แค่บวกไอ้นี่ให้มันหมดซะ มันก็โล่งแล้วเนี่ยเห็นไหม45ใบนะครับผมถ้าไม่ติด Excellent ถ้าติด X ก็32อันนี้ X Excellent 28% ก็ถือว่า ใช้ได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นเลข58ป่ะตอนแรกตอนนี้56แสดงว่าหมดไป 20,000 แล้วเหรอ ซีด แอบซีดอยู่ โอเคไม่ได้ทำนานครับผมก็ตกใจกับเรทราคานี้อยู่เบาๆเราไปสุ่มกันต่อ โบะ เอาอีกสัก2เนาะโบะอีกสัก4กันแล้วกันโบะอ่ะอีกสักอ่ะโบะโอเค เฮ้ยมันไม่ได้ออกน่าเกลียดเลยนะมันออกแบบ4ใบอัพทุกๆอันเลยอะ ดีนะเนี่ย เออดีจัง ดีจังฮู ได้เท่าไหร่ละ4ใบแล้วใช่ปะ ตอนนี้ก็ได้มา4ใบอ่ะสุ่มอีก4อ่ะ แต่ก็แอบหมดเยอะแอบจะ30,000แล้วเนี่ยตอนนี้ ก็บอกโอ้ยออกเยอะออกเยอะหมด30,000ให้ตายเถอะ โอเคเริ่มน้อยแล้วเริ่มน้อยแล้วกันหนึ่ง เอาละนะอันนี้น้อยจริงนะครับผม จึ๊บแล้วก็ กดตรงนี้ จึ๊บจึ๊บ กดไปซะ Excellent อุ้ย Excellent 41 ใช้แค่23ใบเองเหรอ น้อยจัง โจ๊ะเรียบร้อยแล้วก็สุดท้ายนะครับผม เอาไงดีไปสุ่มอีกอันหนึ่งไหมหรือว่าสุ่ม ลูกอมดาวสุ่มลูกอมดาวก็ได้เพราะว่า ลุงก็มีลูกอมดาวอยู่นี่ก็ซื้อไหมเนี่ยซื้อ เอ้าตังก็ไม่พอลูกอมดาวดิพอนะครับผมทำไมจะไม่พอเรา แต่ไม่ออกลูกอมดาวไม่ออก อ๋อแพ็คลูกอมดาวมันแค่เป็นสีฟ้าแต่แพ็คนั้นมันเป็นสีทองใช่ไหม อ๋อก็ถึงว่าแหละออกบ่อยจังมันเป็นแพ็คสีทองนี่เองเกี่ยวไหมนั่น ไม่น่าเกี่ยว ชิป แล้วก็กดอัพ Excellent หน่อย โอเค Excellent แต่ไม่เต็ม งั้นเรามาทำอะไรลุ้นๆกันดีกว่านะครับผมเราจะไม่เสียอีก1,000เพชรละเพราะว่าเราจะเอาอีก1,000ไปสุ่ม costume นะครับผม ฝันอยู่เหรอ จะได้เหรอ สักหนึ่งใบใน30ได้ด้วยแฮะ ถือว่าดี รวมดาวนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะนี่ มีประโยชน์แค่ใบสุดท้ายนะครับผม เอ้า <laughs> ยังไม่พอเหรอ ยังไม่พอแล้วก็ไปกันต่อ จึ๊บจึ๊บได้ไปอีกหนึ่งใบ พอยัง พอเหอะ ขี้เกียจละ 25พอดี โอเค ครบแล้วนะครับผม 6 ใบถ้วน แลกน้องมาเลยไหม ยังก่อน เราจะไปหา costume กันก่อนนะครับผม แล้วเราก็จะแลกมาทีเดียวเลยเนาะ มันจะการ์ดมันจะได้อยู่บนๆเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็ลบสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปก่อน ก็คือการ์ด A กับการ์ด B ทั้งหลาย แล้วก็ขวดยาด้วย เอาล่ะ ต่อไปนะครับผม next station ก็คือ costume ก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกันเลยนะครับผม ไม่ต้องมีบวกอะไรเพิ่ม เพราะว่ามันบวกการ์ด A การ์ด A นี่มันก็จะบวกง่ายหน่อย ใช้แค่ประมาณ 8 ใบถ้าติด Excellent แต่ยากหน่อยก็คือการสุ่มให้การ์ด A มันออกมานะครับผม มันไม่ออก <laughs> มันไม่ออก เอ้ย ได้อยู่ เท่าไหร่นะ 11 ใบเหรอ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว จื๊บ โอเค จื๊บ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ลงตุ่มสัก 20,000 15,000 ก็ได้แล้วปะ เพราะว่าเราลงไปกับตัวสัก30,000 30,000 ฝ่าๆ ไม่น่า เพลินเนาะ การมีเพชรเยอะมันเพลินนะครับผม แต่การจะเก็บเพชรเยอะได้ขนาดเนี้ย ไม่เพลินเลยนะครับ Excellent ไหม ปกติใช้ 9 Excellent ใช้ 5 นะครับผม เรียบร้อย ถูกถูก ของถูกถูก Excellent จะใช้ให้อีกแล้ว ถูกถูกไป แล้วก็เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย เหลือ 20 บาท ถูกถูกนะครับผมใช้ 5 ใบอีกแล้ว ไม่ติด Excellent ตลอดนี่หว่า ใช่ปะ อ๋อ Excellent 33 ใช้ 6 44 ใช้ 5 ก็ได้อยู่ ทำไมการ์ดฉันยังไม่หมด โอ้ เต็มไม่เต็มหน่วยนะครับผม 6 ใบถ้วน ไม่ติด Excellent ด้วย หมดแล้วไปที่เรียบร้อย ได้มาเกือบครึ่งนะครับผม ครึ่งหนึ่งคือ 6 ตอนนี้ยังไม่ครึ่ง ก็ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ้ย ทำไมสุ่มเร็วขนาดนี้เนี่ย เมื่อก่อนทำคลิปสุ่มเนี่ย ประวิงเวลาสุดๆ คลิปนู่นน่ะ 30 นาที นี่ 10 นาทียังไม่ถึงเลย กดเปาะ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 เพชรหายเป็นแสนนะครับผม งงมาก เริ่มจุกเกลือ พอก่อน ทำไมมันออกน้อยจังอะ Excellent 33ไป6ไป Excellent เท่าไหร่ Excellent 33 6ใบไป Excellent เท่าไหร่ไม่พอนะครับผมไม่พอต้องสุ่มเพิ่มครับอันนี้ลูกอมดาวจะช่วยอะไรเราไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแพ็คเฉพาะเนาะแพ็คเพชร แพ็ค costume พันเพชรเท่านั้นไม่มีที่อื่น มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น แล้วก็ไปกันต่อ2 2 7ใบนี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผม Excellent 2 2ดีกว่าไม่ X เลยเนาะ9ใบช่ำๆนี่ยังไม่พอเท่าไหร่เนี่ย ขาดอีก3ใบนะครับผม3ใบ S ก็เท่ากับ15ใบป่ะ ถ้าติด X 1 2 3 4เริ่มคำนวณไม่งงแล้วเริ่มคำนวณงงๆแล้วดึกแล้วเนี่ย ลุงกำลังคิดอยู่ว่าจะลงคลิปตอนเช้าหรือว่าลงคลิปตอนนี้ ถ้าเกิดว่าคลิปมันลงตอนนี้ก็แสดงว่าลุงลงตอนนี้เลยนะครับผม ไม่ได้นอนนะครับผมไม่ต้องนอนกันแล้ว กลัวพรุ่งนี้ตื่นไม่ทันไงตื่นแบบ บ่าย 4เงี้ยทำไงอ่ะ ก็ทำได้อยู่นะครับผมเพราะว่ามันหมดตอน 4 ทุ่มเนาะ แต่ว่าเราจะทำไม่ทันกันนะสิ ลุงก็กลัวว่าเราจำแบบวันที่3มันจะกับลุงเนี้ย เดี๋ยวไม่อยากเป็นโทษนะครับผมไม่อยากเป็นโทษไม่อยากเป็นตัวการทำให้เราเข้าใจผิด เข้าใจไหม ไปกันต่อไม่มีก็ โอ้โห อ๋อโอเค น่าจะได้แล้วแหละ ได้แล้วครับผม หมดไปกี่เพชรก็บวกลบคูณหารกันเอาเองนะผมลุงจะไม่บวกลุงจะไม่ลบลุงจะไม่คูณลุงจะไม่หาร เพราะว่ามันแพงเกิน ก็คือไอเวอร์ชัน1อ่ะมันจะเป็น เสกซากุระใช่ไหมมันจะเป็นสาย victory นะครับผมส่วนเวอร์ชัน2มันจะเป็นสายล้มก็คือเปลี่ยนจากซากุระให้กลายเป็น โจมตีทะลุหมวกที่ชื่อว่า ไจโรนะครับผมดูด6ช่องหน้าหลังเนาะก็จะนึกออกนะครับผมดังนั้นตัวล้มอ่ะมันก็จะโหดๆหน่อยตัวล้มลุงก็จะเลือกเป็นอันนี้ ส่วนตัววิกอ่ะลุงจะเลือกเป็นพื้นฐานของมันนะครับผมโอ้ยเรียกน้องว่ามันเร็วที่สุดเรียกน้องแครอทว่าน้องแครอท ว่าเอา costume เบอร์1เป็น original นะครับผม พอลุงเลือกปุ๊บ ลุงก็จะได้อันนี้มาปุ๊บ ใช่จริงด้วย และอย่าลืมกดรับตัวมาด้วยนะครับผมมี costume ไม่มีตัวนี่เล่นไม่ได้นะครับ กดรับปุ๊บโอเค ปรากฏว่าทำไม คลังเต็ม เฮ้ยคลังยังไม่เต็ม แต่ก็ลบก่อนนะครับผมเพราะมันรกเนาะ ลบ การลบช่วยให้ลืมไหม การลบช่วยให้ลืมได้นะครับ ถ้าลบเป็นนานๆเนาะ แล้วเรามากดรับ costume ปรากฏว่าเป็น costume แบบสุ่ม กรีดนะ <laughs> กรีดได้กรีดเลยนะครับผม costume แบบสุ่ม แกจะเอามาทำไม costume แบบสุ่มอะ costume นี่อัญมณีน้องแล้วก็ costume เมื่อกี้เรา1 original ตอนนี้เราจะเอา2ที่เป็นแบบโหดก็ดูไปเพื่อความชัวร์นะครับผม2แบบโหดก็กดรับไปเลย โอเคคลิปยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมเราก็จะมาเล่นน้องเลยดีกว่า อันนี้คือเล่นให้ดูเฉยๆนะครับผมไม่ใช่เป็นคลิปรีวิวตัวน้องโปรดอย่าเข้าใจผิด แต่หาช่องเพิ่มก่อน ช่องนี้ไม่ได้ช่องนี้ห่วงมาก <laughs> ช่องนี้ห่วงสุดๆช่องนี้เป็นตัวปล่อยบอทช่องนี้ก็เป็นตัวปล่อยบอทอ้าวทำไมนาลีชนกับนาลีล่ะ เอานาลีนี่ออกโอเค ก็ใส่ตัวน้องไปนะครับผมรอบแรกของเรานั้นเราจะใช้เป็น ไม่ใช่น้องไม่ผมจะเล่นเป็นสายวอตลอก่อนวิกตอรี่ก่อนนะครับผม แล้วก็เปลี่ยน เป็น ลูกบาศก์ที่ดีที่สุดลูกเต๋าที่ดีที่สุดของผมก็คืออันนี้ แล้วก็จี้นะครับผมจี้หมวกไม่จำเป็นเพราะลูกบาศก์มีแล้วเนาะ ปัญหาติดอยู่ที่จี้นี่แหละ จี้เอาป้องกันไป น้องไม่มีป้องกันก็ใส่ป้องกันให้น้องหน่อยนะ แล้วก็ จี้อะไรอีก น้องต้องการแฮมสเตอร์น้องต้องการขังกงเหรอน้องต้องการจี้ของน้องเองซึ่งเราไม่มีให้นะครับผมเรา ก็เสียใจอยู่แต่ก็มันทำอะไรไม่ได้เนาะ อันดับ2เราไม่ต้องการให้ศัตรูทำการย้ายบ่อยๆนะครับผมเราก็จะใส่เจ้าตัวนี้มา แล้วเราก็จะใส่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า มอเตอร์ไซค์ดีไหมเพราะว่าน้องไม่มีความสามารถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ใส่มอเตอร์ไซค์กักขังมา แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเราจะ ใส่ กันตายดีไหม มีโล่มาครอบเราเอาไหม ไม่เอาเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็ได้คุยกับใคร เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นกระบอก เหมือนเราจะมีแล้วไม่ใช่เหรอ ไหนลองใส่ซิมีไหม ถ้าใส่มาแล้วไม่มีแบบนี้นะครับผมก็จัดไปเลยครับพี่ชาย เหมือนขาดอะไรเหมือนขาดการ generate marble เหมือนเราไม่ได้มีตกเมืองแล้วได้ marble หรือว่าเราจะเปลี่ยนจี้ตกเมืองแล้วได้ marble เพราะว่าเราก็ต้อง ใช้ marble ฉ่ำอยู่นะ อัญมณีน้องก็ไม่ได้ใส่นะก็ขี้เกียจอัพเนาะก็ไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราก็รู้กันเองแหละว่าเรานะขาดอะไร ครับขอบคุณครับที่แจ้งให้ทราบรู้แล้วครับผมขอไปเล่นก่อนนะ สุ่มไปเลยน่าจะเจอบอทนะครับผม โป๊ะ โป๊ะ เพิ่งจะสังเกต ไอ้โดรนเมื่อกี้
주사위 던질 순서를 정합니 다.
มันคือโดรนเกาะลอยฟ้าปะ
두 번째 차례네요.
โดรนเกาะลอยฟ้ามันวาปะ แล้วเราเอามาใส่กับมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ มันก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่นะครับผมทำทำไมนี้ใช่ไหม ไม่ใช่เนาะไม่ใช่เลือกถอยเดินหน้าถอยหลัง จำไม่ได้ โดยละ เอาล่ะปล่อยให้น้องเล่นไปก่อนนะครับผมน้องเป็นบอทใช่ไหมโอเคน้องเป็นบอท เพราะว่าคะแนนใกล้เคียงเรานะครับผมอัตราการชนะใกล้เคียงเรา แต่น้องไม่ก่อสร้างอันนี้เลยเหรอ เอาลุงยังงงแบบหมีนักรบอยู่เลยอะหมีนักรบมาทำอะไร หมีนักรบเปลี่ยนเมืองของเขาเหรอ ก็ดีนะนี่ ไหนลองดูสิ ดูนี้โป๊ะ น่าสนใจ Excellent เราทอย12ไปแล้วก็เราขออนุญาตลง ไม่ดีเลย ไม่ work ลุงคิดว่าจี้นี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ตรงตัวนี้ก่อนจึ๊บ อัปเกรดเป็นสกายแลบก็ย้ายมาตรงนี้ แล้วก็เราจะติดพื้นที่ซากุระอีกเหรอ สไลด์ซากุระเราขอลงเมืองตรงนี้ เพราะว่าเราอยากได้ stage ของเรา stage parade เพื่อที่เราจะเดินแล้วก็ ว้าวโอ้ เข้าใจลุงปะตอนนี้ลุงยังไม่เข้าใจตัวเองเลยทำอะไรไปเนี่ย การที่เราก่อสร้างแลนด์มาร์คตรงนี้ เรายังงงน้องหมีอยู่น้องหมีเราจะไม่อัพ น้องหมีเราไม่อัพเมืองให้เหรอหรือว่ามันเป็นพื้นที่น้ำน้องหมีก็เลยไม่อัพเมืองให้ น้องหมีใจร้ายนะครับ น้องหมีใจร้ายกับเราไปแล้วนะ อ๋อเก็บน้องหมีแล้วมีโล่เหรอ เพิ่งรู้ใช่ไหมล่ะ ใช่จริงด้วยไอพื้นที่น้ำอ่ะเราผุดไม่ได้ ชนะละ ชนะไหมไม่ชนะ <laughs> ไม่มีตังค์ โอ้ยไม่มีตังค์ผุดเมือง ให้ตายเถอะโรเบิร์ตโรบินโรบินฮูดอะไรก็ตาม ไม่มีตังค์ผุดเมือง
9,
เรามันเป็นคนโจรน่ะ เราเป็นคนโจรน่ะทุกคน ว่าละทอยถ้าทอย double ได้ นี่มันก็จะน่าจะดีหน่อย นี่เรามีตังค์หุดเมืองแล้วใช่ไหมแล้วก็สไลด์มันตรงนี้นี่หุดละหุดหรือยังหุดละ ชนะไหมยังเพราะว่า <laughs> มันเดินดึงสีออกเมืองนี้อยู่อ่ะลุงยังไม่ได้ตกเมืองนี้อ่ะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่ รถไถ อ๋อนี่มาตรงนี้ ทุลักทุเลเนาะ โคตรจะทุลักทุเล เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนจี้มาเป็นสาย บิ๊กไปสายล้มหน่อยดีกว่า สายล้มน่าจะต้องเจอกับ คนจริงๆละ เพราะว่าลุงรู้สึกว่าลุงชนะบอทมาหลายตาละ เปลี่ยนเป็นสายวิกนะครับผมเอ้ยสายล้มเอ้ยพูดถูกพูดผิด แล้วก็เปลี่ยนอะไรบ้างสายล้มมันมีน้องตัวนี้ก็ถูกแล้วเนาะแต่ปัญหาหลักๆของเราเลยคือเราไม่มีตังค์ เราไม่มีตังค์เราจะแก้ปัญหายังไงเราจะแก้ปัญหาด้วยการตกเมืองตัวเองแล้ว generate เงินนะครับผมซึ่งจี้ตกเมืองตัวเองแล้ว generate เงินคือจี้ไหนเลยนี่แหละคือปัญหาของใคร เอาละเอาไอ้นี่ออกก็น่าจะรอดละนี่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 อันนี้นี่นี่ นี่คือจี้ป้องกันใช่ไหม ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ลองดูกันละกัน ก็ไม่มีตังค์อยู่ดีไม่มีตังค์ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตังค์ เราเดินผ่านจุดสตาร์ทบ่อยๆก็ได้เดี๋ยวก็มีตังค์เองแหละ เนาะ เจอบอทด้วย Silver Ash มา
주사의 장 수
ปะกันหน่อย
정합니다.
จึ๊บ
두 번째 차례네 요.
จึ๊บ บอทปะเนี่ย ดูทรงเหมือนจะไม่ใช่บอท อ๋อบอท ลูกตรงลูกเต่าโอเคได้ ตัวละครเดือนที่แล้วเหรอ ถ้าเกิดว่าเราเล่นล้มตัวละคร เราอ่ะอย่าไปหวังอะไรกับล้มเพราะว่าเราอ่ะมันเป็นสายวิก แต่ไฮบริดไปเป็นล้มเฉยๆเข้าใจไหม เข้าใจไหมจ๊ะ เข้าใจแล้วก็โปรดกรุณาเล่นรอบครอบด้วยนะครับคุณรุ้ง เปลี่ยนมาเป็นของเราแล้วยังไงต่อ สร้างหมีไว้ตรงนี้ เราจะโจมตีเขากี่โมงนะหมีโคตรใกล้ เดินผ่านตัวเขา6ช่อง1 2 3 4 5 6มันก็ได้อยู่ เอาล่ะ ดูดไหมใจโล ใจโลใจแอนดูดไหมไม่ดูดซากุระสไลด์หนอนกระดึ๊บ แล้วเราก็จะ พื้นที่หิมะเขาคืออะไร ลืมจ้า ป้องกันก่อนป้องกันแล้วก็ว้ามาตรงนี้ ดูดเขาได้6ช่องใช่ไหม กดตรงนี้เมืองแพงๆบัตรเชิญปาร์ตี้ เฮ้ยได้ด้วย เล่นเหมือนตัวเมื่อก่อนเลย ก็คือขังกงบัตรเชิญปาร์ตี้ ล้มแล้วเหรอ ทำไมล้มง่ายจัง แต่เมืองไม่แพงนะเพราะว่าไม่มีตัวคูณ แล้วก็เล่นกับบอทด้วยประเด็นคือเล่นกับบอทมันวัดค่าอะไรไม่ได้ถ้าเกิดว่าจะเล่นโหดๆก็เล่นในแชมเปี้ยนลีกแต่จะให้คนที่เพิ่งสุ่มน้องมาได้เมื่อกี้เมื่อ3นาทีที่แล้วเมื่อกี้ไปลงแชมเปี้ยนลีกเลยเหรอ มันก็ใช่เรื่องค่อยไปดูคลิปโหดๆในตอนรีวิวตัวน้องนะครับผมซึ่งจะ launch ออกมาไหมก็โปรดติดตามรับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ค่ำคืนนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมถ้าเกิดว่าใครมาดูตอนเช้าก็โอไฮโอโกไซมัสมีนาซังนะครับอรุณสวัสดิ์นะทุกคน ชุบชู